สวัสดีครับผม วันนี้ก็มายิงปลาแล้วครับผม วันนี้มา อีกด้านหนึ่งครับ นี่ครับเดี๋ยวต้องเดินลงไปตัวนี้ครับผม เดินไปตัวนี้ครับ วันนี้เอากระบอกนี้มาครับผม เพิ่งทำท้ายมาครับ ยังทำไม่เสร็จเลยครับผม งานก็ยังหยาบๆอยู่ครับผม นี่ครับ ยังทำไม่เสร็จครับผมแต่รีบมายิงปลาครับวันนี้แดดออกครับผมก็เลยมาครับ นี่ครับลูกดอกครับผมถ้าใครสนใจครับผม สั่งได้ครับ อันนี้เพื่อนสั่งไว้สามดอกครับผม นี่ครับ งานก็ประมาณนี้ครับผม นี่ใส่กระบอก ใส่ที่เก็บลูกดอกครับผมก็เลย ดำไปหน่อยครับ นี่ครับงาน ประมาณนี้ครับผมอันนี้พอกสิบเซนครับ นี่ครับอันนี้ ที่ผมใช้ครับผมลูก สี่จุดสอง ครับผม อันนี้สี่มิลครับผม พอกสิบเซนเหมือนกันครับ นี่ครับ งานก็ประมาณนี้ครับผม เนียนไม่เนียนไม่รู้ครับ นี่ครับ ทุกดอกครับผม เหมือนกันครับ นี่ครับ ลูกดอกของผมจะขัดตัวนี้ให้แบบเนียนๆนะครับผม เพราะว่า ครึ่งยางยาง จะได้ไม่ขาดบ่อยครับ ถ้าไม่ใช่นี่ชอบขาดครับผม ประมาณนี้เลยครับ เพื่อนสั่งไว้สามดอกครับผม เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับผมเดี๋ยวเจอกันที่หมายเลยครับ เดี๋ยวเตรียมของก่อนครับผม นี่ครับผมมาถึงแล้วครับ เดี๋ยวข้ามไปด้านนู้นครับผม ด้านนี้เย็นกว่าครับ หมายแจ่มอยู่ครับผม โอเคอยู่ครับ ไปครับผมเดี๋ยว ข้ามไปด้านนู้นครับ มาถึงก็เจอปลาช่อนแล้วครับผม ประเด็นคือกล้องก็ไม่ได้ตั้งด้วยครับ ไม่รู้จะโดนไหมครับ เดี๋ยวใกล้ๆเลยครับ ไม่โดนครับผม ลูกมันจะออกซ้ายครับ ปลาช่อนยิงยากครับผม มือสั่นด้วยครับ ปลาช่อนเยอะเลยครับนู่นครับ ยิงซะน้ำกระจายเลยผม ไก่เหมือนจะแข็งไปหน่อยครับผม กดไม่ค่อยจะไปครับ ยางแข็งครับผม สงสัยไม่ยิงนานด้วยครับมันน่าจะฝืดครับผม ไม่ได้ใช้นานนะครับผมกระบอกนี้ ใช้แต่ปืนศูนย์ครับผม ไก่แข็งครับผม แข็งแปลกๆครับ เดี๋ยวต้องแกะดูครับผม พกมาอยู่ครับผมเดี๋ยวแกะดูครับ ดูดูมันจะฝืดๆครับผม ต้องแกะมาดูแล้วครับผม เดี๋ยวขอซ่อมก่อนครับผม ไม่ใช่นี่ยิงยากมากครับไก่แข็งครับผม ไม้ถือว่าโอเคอยู่ครับผม แต่ไม่เจอปลาครับช่วงเย็นอาจจะเข้าครับผม ตอนนี้ยังไม่เจอครับ หมายน้ำขึ้นครับผม ขึ้นมาโคตรเยอะเลยครับ เหนื่อยครับผม เดินจากด้านนู้นมา เดินอ้อมมาครับผม เราจะหอบแล้ว ปลาก็ยังไม่เจอซากตัวเลยครับผม เจอแต่ปลาช่อนครับ เดี๋ยวเดินเลาะๆไปนี่ครับไม่รู้จะเจอปลาไหมครับ เดี๋ยวลองเดินไปดูดูครับผม อากาศตอนบ่ายครับผม โคตรจะร้อนเลยครับ แดดออกดีมากครับผมวันนี้ โอ้ร้อนเลยครับ หมายโคตรจะดีเลยครับ แต่ก็ไม่เจอปลาครับ เดี๋ยวไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ครับผม ร้อนครับ ไม่ไหวครับผม ร้อนเกินครับ เดี๋ยว นั่งรออยู่นี่ครับผม แต่ปลาไม่เจอเดี๋ยวค่อยย้ายครับ ต่อครับผม เขาเรียก ต่ออะไรไม่รู้ครับเนี่ยตัวเหลืองๆครับผม อันนี้ตอนเช้า มองไม่เห็นครับ ถ้ามืดนี่โดนแน่ครับผม หลังก็ ไม่ค่อยใหญ่มากครับนู่นครับ เต็มแล้วผม ก็จะขึ้นนี่ครับผม ไม่รู้จะขึ้นได้ไหมครับ เสียวด้วยครับผม ถ้าจะขึ้นก็ขึ้นได้อยู่ครับผม เพราะว่า มันไม่น่าต่อยครับผมถ้าต่อยน่าต่อยตั้งนานแล้ว เดี๋ยวผมเอาหญ้าออกเนี่ยครับ ยังไม่มาครับผม เดินเข้ามาหน่อยครับผมตัวนี้ ไม่เจอก็ออกแล้วครับผมไม่ไหวแล้วครับ นี่ครับผม ไม่รู้จะได้เจอปลาไหมผม ต้นนั้นก็ขึ้นไม่ได้ครับผมต้นสใหญ่แล้ว เดี๋ยวเดินออกเดียวครับผมไม่ไหวครับ โดนครับผม ไม่เจอปลาเลยครับผม หาปลายากมากครับ ปลานิลก็ไม่เจอผม เจอแต่ปลาช่อนเนี่ยครับ ไม่รู้โดนไหนครับ จิบน้ำครับผมจิบแล้วก็ลงไปครับ ว่ายเข้าหญ้าไปครับผมยิงมั่วไปโดนเฉยเลยครับ โดนแถวปากครับผม ทะลุคางเลยครับ ประมาณห้าขีดน่าจะได้ครับสี่ห้าขีด เจอแต่ปลาช่อนเนี่ยครับผมปลานิลไม่เจอครับ เงียบเหงามากครับ นั่งมาตั้งนานนะครับผมเป็นชั่วโมงเลยครับ ไม่เจอปลาเลยครับผม หมายนี้ยังสวยเลยครับ ปลาไม่เข้าเลยครับ เดี๋ยวย้ายที่ดีกว่าครับผมตรงนี้ไม่ work ครับไม่เจอปลาเลยครับผม นั่งไปก็น่าจะเสียเวลาครับ ไปครับผมย้ายที่ดีกว่าครับผม เจอปลาแล้วผม มาถึงเจอปลาแล้ว ลงไปแล้วครับผม ไม่ทันครับ เพิ่งเดินมาถึงแล้วผม เดินมาถึงก็เจอแล้วผม รออยู่ผม ขึ้นปืนปุ๊บ หายครับ ลงไปแล้วผม ไม่รู้เดินลงได้ไหมครับ เดี๋ยวลองเดิน ลงไปข้างล่างหน่อยดูครับผม ไกลเกินครับผมมองไม่ค่อยจะเห็นแล้ว ขึ้นมาแล้วผม ตายครับ โดนครับผม เอ้า ไม่โดนครับ เหมือนจะโดนมากเลยครับผม ปลานี่กระพริบแล้ว งงเลยครับ ไม่โดนเฉยครับผม นักเดียว ปลาน่าจะหนีนะครับไม่การลอยแล้วผมดูจะทรง เดี๋ยวเดินออกไปข้างนอกครับผม ไม่เจอปลาครับผม ลงทุนเลยครับ นี่ครับ ยืนไว้ครับ ต้นกอไผ่แล้วผม ไม่เจอปลาผมไปครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในที่เดิมครับ ข้างนอกนี้ไม่เจอครับผม ยืนดูสักพักแล้วครับ ไปครับผม ปลาไม่เจอครับผม เจอแต่หัวปีครับ หัวปีก็เอาครับผม ไม่ได้ปลาได้หัวปีครับ นู่นครับ หัวปีครับผม ปลาไม่เจอครับ ต้องใช้มีดครับผม ถึงจะได้ครับ นู่นครับ หักแล้วก็ตกไว้ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวยิงมาผม ไม่ได้ปลาครับ ไม่ได้ปลาก็ยังได้หัวปีครับผม ได้ปลามาตัวเดียวครับ นี่ครับ ลูกเดียวก็ใหญ่เลยครับผมนี่ครับตัวนี้ลูกหนึ่งครับผม ตัวนี้เด็ดเอาก็ได้ครับผม ไปครับออกไปแล้วผม ไม่เจอปลาครับ นี่ครับผม ตัวนี้ หัวนี้เอาง่ายครับ เตี้ยๆครับผม นู่นครับตัวน้อยมีสองอันครับผม โอ้ เหนื่อยครับผม หาปลานี่เหนื่อยมากครับ ไม่ได้ปลาครับผม ได้ได้หัวปีครับ ถือว่ายัง ได้กินอยู่ครับผม ปลาช่อนได้ตัวเดียวครับ ยิงปลาไม่ค่อยจะโดนครับ เหนื่อยครับผม หมายลกมากครับ ปลาน่าจะเข้าครับ แต่น่ามาสายไปครับผม เดี๋ยวไปด้านเพื่อนครับผมเพื่อนยิงอยู่ด้านนู้นสองคนครับ ไม่รู้เจอไหมครับ คนกู้ปลาครับผม ไปเอาปลาครับ มากันสามคนครับผม
ลงเต็มเต็ม โดนเต็มเต็มอยู่เหรอ โดนเต็มเต็มอยู่